สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมรีวิวสายดับเพลิงของญี่ปุ่นนะครับจากทางบ้านนะครับเป็นสายขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับเป็นหัวต่อแบบสวมเร็วแบบนี้นะครับเมื่อต่อกันสนิทแล้วน้ำก็จะไม่หยดนะฮะเป็นสายดับเพลิงขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วยาว สิบห้า เมตร เอาไว้สูบน้ำเข้าไร่เข้าสวน ทนแรงดันได้ถึง เจ็ด บาร์นะครับสามารถพับงอยังไงก็ได้เมื่อเวลาสูบน้ำแล้ว มันก็จะตั้งตรงให้ท่านได้เลยนะครับพับเก็บง่ายน้ำหนักเบานะครับมีผ้ากันถลอกให้นะครับคุณภาพจากญี่ปุ่นเลย สายเส้นหนึ่งความยาว สิบห้า เมตรนะครับอันนี้ก็เป็นของพี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งขอบคุณมากเลยนะครับที่ส่งรีวิวกลับมาให้พวกเรานะครับ มีในตะกร้านะครับมี สอง ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วและ สองจุดห้า นิ้ว สองจุดห้า นิ้วขนาดความยาวจะเป็น ยี่สิบ เมตรนะครับคุณผู้ชมครับเลือกใช้ตามอัธยาศัยเลย คุณภาพญี่ปุ่นทนทนครับผม